ติดกระโปรงอีก
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแอนแฟมิลี่นะคึกคักยามเช้าเลยนะคะของฝาก
ทำเองได้ค่ะ
นะขนม
เอา
นะ
เอาเอา
แล้วก็หน่อไม้นะของคุณแม่วรภาก็มาถึงแล้วนะคะป้าไทยบ้านกำลังปอกอยู่
ต้องช่วยอยู่ดี ช่วย อ้าวอ้าว
นู่นนะคะบักใหญ่เลยค่ะพี่น้อง เนี่ยค่ะ
ทอดมันมาหรอ
นี่เลยนะคะหน่อไม้ยักษ์อันนี้ก็จะเป็นมะนาวนะคะคุณแม่ฝากมาด้วยนะคะ
ไม้ยักษ์
ติดกระโปรงอวด
เดี๋ยว เดี๋ยวนี้อาจารย์ก็จะแบ่งไปทานไม่กี่สองประมาณสองถุงพอแล้วก็ให้ทางนี้เลย เนาะ เพราะว่าเราจะไม่กินเยอะ
นี่ติดเก้าก่อนลูกติดเก้าก่อน
แม่ เออยายชีอันนี้เด้อ
จ้าจ้าเอาเลย
อันนี้แบ่ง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 กัน
ไอ้
ที่แบ่งกันแอนแอนก็
ชิมดูซิชิมดูซิปุ้ย
เอาไปทานแค่นี้นะคุณแม่เนาะนะ
จะอร่อยไหมชิม
เอาชวนกัน
เออ
ดูหน่อย
ชวนกันก่อน
พอดีคุณยายก็ให้หมดแต่ว่ากินแอนแอนไม่กินเยอะนะคะขอกินแค่นี้นะคะจ้ะ
แบง โอเค
เขาให้กินก็ต้องกินใช่ไหมโอ้โหมีการนี้ด้วย
เดียว ไปจริง
นี่ค่ะ
นี
ไปจริง
่
นะมะนาวนะมะนาวเดี๋ยวก็เอาถุงมาใส่ไปกิน
หายคิดถึงป้าตุ๊กกี้ยัง
นะคะ
หายคิดถึงยัง ฮะ
ไหนของแม่เปรี้ยวล่ะทีเนี้ย
เอาอะไรแบ่งแม่เปรี้ยวบ้าง
อืม
อันไหนของแม่เปรี้ยวลูกแบ่งแม่หรือยัง
ไหนแม่ หาแม่เจอไหม
ดูดิ ดูดิเปรี้ยวเอ้ย
จะแบ่งแม่ยังไงเนาะทีนี้
ลืมของลุง ลืมของป้าแอนแล้วตอนนี้อยู่กับคุณตุ๊กกี้ก่อน
อันนี้ของพี่หมิวกับพี่ นาเดียเดี๋ยวจะแบ่งให้คนละครึ่ง
เพราะว่าดึงดูดกว่า
โอเค
อ่ะแบ่งแม่เปล่าแบ่งแม่เปล่านี่ลูก
แบ่งแม่แบ่งแม่ไปแล้ว
แบ่งแม่เปล่า
อุ้ยยุยยุย
อุ้ย
แล้ว
หกนิดเดียว
หกนิดเดียว
นิดเดียวก็จะหมดแล้ว
ตลอดเลย
หกนิดเดียว
แบ่งคุณแม่เปล่าลูกแบ่งคุณแม่เปล่า เอออุ้ยแบ่งเม็ดเดียว
นิดเดียว
เอาเอาเอาแบ่งใครอีกแบ่งใครอีก อุ้ยแบ่งป้าแอนนะด้วยอ่ะโอ้ย
โอ
อุ้ยอุ้ยป้าแอน้ให้เยอะเลยนู่นขอบขอบใจลูกขอบใจ
กำหนึ่ง
อืม
เอาเอาหันหน้าหันหลัง
อุ้ยใครใครอีกใครอีก
หันหน้าหันหลัง
เลง
ใครเลงเลงเลือกอยู่กำลังเลือกอยู่เออไปแล้วไปแล้ว
หันหน้าหันหลัง เราเราเป็นผู้ที่ถูกลืมนะ
ลืมตลอดโอ้
โอ้
เอา
ไม่ได้เคยเห็นเราเลย
ปุ๊ โอ้โห
ไม่เห็นพวกเลยเหรอ
อย่านั่งบอก
ไม่ปลาเส้น
หันซ้ายหันขวา
เปรี้ยวปลาเส้นอ่ะเขาแบ่งอยู่แต่ว่าอันเนี้ยไม่รู้เขาแบ่งไหม เดี๋ยวคอยดูว่าเขาเขาจะคิดถึงป้าปุ๊ไหม
อันนี้อันนี้ให้ป้าปูทั้งห่อเลยใช่ไหม
เออ
ดำดำดำด
ให้ทั้งห่อเลยใช่ไหม
<laughs>
ไม่ให้ปูกินทั้งอัน
ผาเขี้ยวแก้ว
อืม <laughs> ปลาเกี้ยวแก้ว
ไอ้นี่ใช่ไหม
เดี๋ยวเราไปดูหน่อไม้เอ่อคุณแม่
อะไรพวก
จากสวนคุณแม่วรภานะคะ
ผาซ่อนแก้วหรือผาเขี้ยวแก้วลุงพวก
ปาดยาชิ
อร่อยติดกันนะ
โอ้โหเป็นตะเซฟเนาะสดๆเลยนะคะเนี่ยนะคะ
ถ้าเป็นเว้าถือปั๊บคิดแต่ว่าผาซ่อนแก้วนั่นแหละผาเขี้ยวแก้ว
ขอบคุณคุณแม่มากเลยนะคะ เมื่อวานเนาะคุณแม่ก็มอบเขาเรียกว่า
อืม
ต้นไม้มานะคะไม่รู้แอดชิดมาถึงหรือยังเนาะแอดชิดเนี่ย
หมอกที่พ่อว่าอะไรหมอกนะ ควันหรืออะไร
อืม
ตับตับ
อ่าส่วนลุงช่างนะคะ ก็มี
ตั้งนั่งอยู่
มะขามหวานนะคะ จากเอ่อเพชรบูรณ์นะคะ เส้นทางผ่านเนาะนะคะ มาฝากสวด้วยนะคะ อืมนะคะมะขาม
มะขาม
ประมาณแกแกงหน่อไม้ยังไม่ถึง
เอออันนี้อะไรตุ๊กกี้ อันนี้อะไรอีกคุณตุ๊กกี้
จะแบ่งให้น้องหมิวกับนาเดีย
โอ
ป้า
้
ไม่ได้กินข้าวจากโรงแรม
นี่นะคะ
ป้าเลิกบังคับเข้าโรงแรม
ใครกินแล้วเอาเม็ดใส่ขันไปแล้ว
ถ้าถ้าถ้าไม่ไม่กินแกงหน่อไม้ตรงนั้นเขาก็มาซื้อข้าวเหนียวไก่ย่างกินเหมือนเดิม
เดี๋ยวจะไปปลูก เอา
อืม
เขาอบแล้วมัน
เนาะป้าไม่เคยเข้าไปนั่งกินที่ที่โรงแรมเลยเนาะ
อันนี้ อันนี้จะจะไปต้มใช่ไหมคะ
อืม
อ่าเม็ดใส่ขัน
ต้มเนาะเออ
ต้มต้มแล้วก็ให้ตุ๊กกี้แกง
โอ้ค่ะ
เราเราก็หาอุปกรณ์ให้ตุ๊กกี้ว่ามีอะไรบ้าง
เออ อืม
ผักมีอะไรมาใส่เลย
แกงเปอะเนาะ แกงเปอะ
ฟักทองบวบอะไรมีไหม
นี่
มี
ป้าดานึ่งเราบอกเมื่อเช้านี่ผักมะโบบเจ้าเจ้านึ่งเราบอกผักฟักทอง
ข้าวโพด
เจ้านึ่งเราบอก
อืม
เอามาเสื้อแกงลงไม้เด้อ
เก็บเป็นบ่อยมิวนะ
ผักเน่า
อืม
เก็บไปยานั่งเป็นบ่จะไปเอายอดอ่อนมันมาเด้อ บอกลูกบ่ล่ะ
เอออยาก
ใบเขียว
แม่นบอกมันมันเขียวอ่อนแล้วบ่ล่ะ
<laughs> มิว มิวกำลังไปเก็บใบยะนางอยู่
น้องชิมไหมลูก
อ่ะ
น้องหมีมาเก็บใบยะนางเห็ดป้าดาเก็บเมื่อเช้านี่นะแล้วเอามาซื้อนี่
เออ
ผักเน่าก็ผักผักอันดอกดอกผัก
ท่านแทนที่จะบอกลูกเก็บ
น้องตุ๊กกี้ค่ะน้องกี้
เก็บใบยะนางใบแก่ๆด้วยล่ะเด้อ
ย่า จะได้ อันนี้คือจะได้กินตอนกี่โมง
ใบแก่ๆเขียวๆ
โอ้ยได้ยินไหม
มันก็
แบบกลางๆนะมันก็
สายๆหน่อยเพราะว่าป้าต้องใช้เวลา
สายๆหน่อยเพราะลุงพันธุ์บอกว่า ลุงพันธุ์ถามว่ากินตอนกี่โมงคะ
หอมจัง
จ้าตอนเช้า
เพิ่งมาถึงเมื่อเช้านี่เองจะกินกี่โมงคะ ไม่ใช่มาถึง
ตอนเที่ยงเนาะน่าจะเป็นมื้อเที่ยงเนาะย่าเนาะ
อืม
จะอบให้มันแห้งตลอดเวลา
เออ นะน่าจะเป็นมื้อเที่ยงนะคะ ทุกคน
อบไล่น้ำมัน
อ่ะ เพราะว่านายจะต้มอีกนะคะนายจะต้มอีก
ย่าดูที่มันแข็งใส่เห็ดไหมใส่เห็ดอันนี้ไหม
อืม ดูป้าดากินขนมจะหมดถุงแล้ว
อันนั้นไม่ไม่เอามันอันนี้ไม่เอามันแข็ง
อุ้ยถูกใจป้าดาแล้วเนี่ย
เอาเอาออกเอา
อืม
ฮะ
อ่าถ่าขั้นตอนเฮ็ดแกงหน่อไม้
แกงเสื้อได้บ่อยแกง
อันนี้ของเมน
แมว
ดอกเพิงอันเห็ดเพิงขมก็ได้
ค่ะเอาไปเลยยกไปเลยทั้งถุง
อืม
เอาเห็ด
ไปถ่าย
เลย
เพิงขมก็คือ
อย่างอื่นหลายถ่าย
อ่านะ
หน่อไม้เนี่ย เอฟ ซี เพิ่นเห็นเพิ่นดีใจน่ะ
อืม
นะ
เราเอามาเราไม่ได้เอามาทิ้งอะไรเรากำลังทำกินอันนี้น่ะ
คุณแม่คะวันนี้ได้ทานทุกคนเลยนะคะวันนี้คุณแม่คะ
ตุ๊ก
หน่อไม้นะคะ
เคยแกงเคยแกงใส่ใส่
อ่า
บัวใหญ่น่ะ
เห็ดไหมเห็ดอะ
อ่าเดี๋ยวตุ๊กกี้ก็จะเป็น
ใส่ค่ะใส่ได้เลย
ใส่อยู่เนาะไม่ไม่ไม่ใช่เห็ดอันนั้นนะมันจะเป็นเห็ด
คนแกงนะคะอันนี้ก็เป็นคน เอ่อฝานหน่อไม้ก่อนนะคะ
เห็ดผึ้ง
ต้องไปต้มนะคะ
เห็ดอะไรก็ได้ใส่เลย
ขมเห็ดอะไรก็ได้
ต้ม
ยิ่งแซ่บ
เนาะอ่า
ต้มใส่เกลือเนาะ
ได้ได้เอาออกมาลูก
แกงหน่อไม้บ่
แม้น
ไม่ต้องใส่ไปเลยล่ะ
ใส่เลย
เห็ดแล้ว
อืม
อย่าไปเอาเห็ดมาใส่มันเสียรสชาติ
อันดอกไม้ บอกไม่ต้องเสื้ออาหารไม่ต้องเสื้อไปเลยเสื้อแต่ปลาแดะ
อืมลุงช่างบอกว่าไม่ต้องเซอร์หยัง
ไม่ใส่ก็ได้
โอ้ย
เซอร์ไม่ต้องเซอร์ก็คือไม่ต้องใส่อย่างอื่น
ใส่หมูก็ได้มีหมูปะ
อุ้ย อุ้ยมาแบ่งปันให้ป้าแอนด้วยทำไมมินน้อยน่ารักจังเลยลูกอืมทำไมมิน
ได้อยู่เสื้อหมูเนาะได้เสื้อหมูก็ละหมูมาแช่
ป้าดา
น้อยคนน่ารักอย่างนี้ฮะ
อันนี้ฝากให้
แกงใส่เนื้อ
โอ
นาเดียค่ะ
หมูน่ะ
้ยน่ารักมากเลยนะคะ
แต่เห็ดไม่ต้องเอามาใส่เดี๋ยวมันจะเห็ดเพิ่งอะไรมันเสียรสชาติ
อืม
ไม่เชื่อเห็ดเนาะ
เห็ดแกงเฉพาะเห็ดต่างหากเลย
บ่
เห็ดก็แกงเฉพาะเห็ดต่างหาก
ได้พอเลยลูกอ่ะพอเลยมาโหโอ้
โอ้ยเขารู้จักแบ่งปันเนาะ น่ารักมากเลยมินน้อยโอ้ให้คนละอันโอ้ยมินน้อยให้คนละอันนะ
โอ้คนละอันย่า ฮะ
จ้ะนี่ค่ะมินน้อยก็ให้ขนมนะ
ไม่มันแก่แล้วอันนี้นะมันไม่ได้แล้วมันแก่มันแก่
อุ้ยหล่นเลยนู่นพี่น้องหล่นเลย
มันไม่ได้
ทำได้หรือ
โอ้
มันแก่
ไม่ดอง
โห
ลืมไก่หรือเปล่า
ดอกไม้ดองที่มันเหลือนะ
ลืมใคร
ลุงหรือยังลูก
ลืมใครลูกลืมใคร
โอ้ยยัง
อืม
อ่ะ
เฮ้ย
นี่ค่ะ
ลืมใครหรือเปล่า
นี่ค่ะคลึกครื้นนะคะของฝากนะคะ คลึกครื้นคลึกครื้น
โอ้แจกรอบวงเลยแต่ว่าลืมคนบางคน
เอาเอาจะให้ใครดีจะให้ใครดี โอ้จะให้ใครดีเนี่ยกำลังคิดอยู่กำลังคิดอยู่
เขินให้แม่ก่อนให้แม่
อืม
ไม่กวาดไม่กวาดจ้ะ
แจกรอบวงเลยเหรอคะ
เอ๊ะทำไมผ่านไปผ่านมาจังลุงช่างก็นั่งมองเนาะเมื่อไหร่มินน้อยจะให้ลุงช่างโอ้โห
อ้าว
ทำไมลีลาแท้
ลุงเดี๋ยวมินน้อยใครนี่
แกล้งลุง
เขาแกล้ง
โหแกล้งเป็นด้วยเนาะ
มิน มินไม่แบ่งลุงช่างบ้างลูก โอ้ยเอาอะไรมาให้ แบ่งลุงช่างบ้างค่ะแบ่งลุงช่างบ้างเร็วจ้าแบ่งลุงช่างบ้างค่ะลูก
มันลง
โอ
นั่นขนมใค้รล่วงแล้วไม่เก็บอ่ะ
ย ดู ดูนะอ้าว
ทำไมไม่เก็บทิ้ง
โอ้ยให้อะไรลุงช่างหนุน
โอ้ยมันกินมาได้นี่นะ
อ่ะ อ่ะนะคะก็เป็นภาพบรรยากาศนะคะอบอุ่นนะ เอฟ ซี ค่ะ อืม
น้ำไม่ไหลแล้วไปดูเบเกอร์ยัง
อ่ะ <laughs>
เบเกอร์มันอ่ะ
ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านมากค่ะนะคะ
ไฟกระตุก
วันนี้เรา
ไปดูครับ
กลับมาถึงเมื่อคืนก็ประมาณห้าทุ่มครึ่งนะคะ
ไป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 นอก
อ่าห้าทุ่มครึ่งนะคะ
อุ้ยเม็ดเล็กเลยอะไรเนาะอันนี้
บางท่านวันนี้ก็อาจจะตื่นสายนิดนึงนะคะ
บิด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 
อ่า อ่ะคุณแม่มินน้อยฝากอะไรแม่ มินน้อยให้อะไรอ๋อให้ขนมคุณแม่กินด้วยนะคะ
ฝากขนม อืมอืมอร่อยเลย
จ้ะน่ารักเนาะ อืมอ่ะนะหน่อไม้ก็กำลังสับอยู่นะ
ขอบใจมากๆเลยไอ้มินน้อยไปไหนละ
คาดว่าคงจะได้กินตอนเที่ยงเนาะ
แต่ว่าแกล้งลุงช่างนะไม่ให้
นะเพราะจะต้องต้มต้องอะไรอีกนะคะจ้ะ
ว่าเราไปเปิด
เสียวไปเสียวมา
เออ นะจะแดนก็นี่ได้หน่อไม้แล้วพี่น้องเอ้ย ไม่มีปลาร้าเจแล้วพี่น้อง <laughs> นะ
คนกินเจก็อย่างนั้นแหละ
นี่ค่ะ อืมเดี๋ยวต้องสั่งปลาร้าเจมาแกงแล้วนะจ้ะเออถ้าผัดถ้าผัดใส่พริกแกงก็น่าจะได้อยู่เนาะ โอ้ป้าเอโอ้ไม่ใช่จะกวาดด้วยโอ้ อ่ะอยากกวาดนะอ่ะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านมากค่ะสวัสดี